คุณเป็นสายกินแบบไหน กินแบบตะกละ กินแบบผู้ดี กินแบบเก็บของอร่อยที่สุดไว้สุดท้าย หรือกินแบบไม่สนใจใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นสายกินแบบไหน ก็ไม่ควรกินทิ้งกินขว้าง ถามว่าทำไมนะหรือ คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยของเรามีปริมาณขยะมากถึง 5,000 ถึง 6,000 ตันต่อวัน มีหลากหลายประเภท โดยเฉพาะขยะอาหาร หรือ Food Waste มาจากอาหารที่กินเหลือในระดับครัวเรือน ซึ่งเป็นเศษอาหารจากวัตถุดิบเหลือใช้ จากกระบวนการผลิตอาหาร หรือแม้แต่อาหารที่เหลือจากการจำหน่ายตามห้างร้าน คิดเป็น 64% ของขยะทั้งหมด จากข้อมูลโครงการสิ่งแวดล้อมของสหประชาชาติ UNEP ระบุว่า 1 ใน 3 ของอาหารที่ผลิตขึ้นทั่วโลกในแต่ละปี หรือประมาณ 1.3 พันล้านตัน จะกลายเป็นความสูญเปล่าทางอาหาร และถูกปล่อยให้เน่าเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ ซึ่งอาจก่อให้เกิดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง 3.3 พันล้านตันต่อปี จำนวนอาหารที่ถูกทิ้งขว้างเหล่านี้มีมูลค่ารวมกันกว่า 31 ล้านบาท ซึ่งเพียงพอที่จะนำไปเลี้ยงดูผู้คนที่หิวโหยได้มากถึง 870 ล้านคน และจากสถานการณ์ขาดแคลนอาหารของประชากรโลก ผู้คนที่อดอยากหิวโหยจำนวน 870 ล้านคนนั้น จำนวนเกินกว่าครึ่งหรือราว 552 ล้านคน อาศัยอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งนับรวมประเทศไทยด้วยเช่นกัน คุณอาจมองปัญหาขยะว่าเป็นเรื่องไกลตัว และไม่มีผลกระทบเกิดขึ้น แต่แท้จริงแล้ว ผลกระทบของขยะอาหารในด้านสิ่งแวดล้อมนั้นนำไปสู่การปล่อยก๊าซมีเทนที่รุนแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 14 เท่าของขยะ ถ้าเกิดอาหารทั้งหมดที่เราคิดว่าทิ้งแค่นิดเดียว แต่พอคูณด้วยคนไทย 66 ล้านคน มันเป็นจำนวนมหาศาลแค่ไหน ถ้ามันถูกเก็บเรียบร้อย ก็จะไปอยู่ที่กองขยะ แต่กองขยะมันก็ไม่ใช่แค่กองขยะเฉยๆ แต่มันคือมลภาวะ มีสิ่งที่ตามมามากมาย มีการย่อยสลายที่มีจุลินทรีย์ จะเห็นว่ามีนก หนูแมลงเข้ามาเกี่ยวข้อง จะเห็นว่ามีเชื้อโรคจำนวนที่มากขึ้น แล้วก็แพร่ไปยังแหล่งน้ำ จะเห็นว่ามันมีกระทั่งการสร้างก๊าซขึ้นมา แล้วก๊าซนี้กลายเป็นก๊าซเรือนกระจก ก็เกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งจริงๆทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่เราทิ้งเศษอาหารตั้งแต่ครั้งแรก เรื่องมันยาวไปหมด แต่เราไม่เคยมองถึงความเชื่อมโยงหรือปัญหาที่ตามมา ประชากรส่วนใหญ่หลายร้อยล้านคนทั่วโลก ตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนอาหาร แต่อาหารที่ถูกผลิตได้บนโลก 1 ใน 3 กลับถูกทิ้งลงถังขยะอย่างไร้ความหมาย ซึ่งอาหารที่ถูกทิ้งนั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลทำให้หลายๆเมืองทั่วโลกต้องเผชิญกับปัญหาขยะล้นเมือง เพราะอาหารคือชีวิต อย่ากินทิ้งกินขว้าง อีกทั้งอาหารยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และลดปัญหาทรัพยากรธรรมชาติให้เพียงพอต่อผู้บริโภคอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต